สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ ก็ถือว่ามาตามนัดนะครับในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ หลายพื้นที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับ ที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับ ถ้าดูจากเรดาร์ฝนในช่วงหัวค่ำนี้ จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากโซนทางด้านภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็จังหวัดตากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่เสรียงอมก๋อยท่าสองยาง ขุนยวมนะครับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปายนะครับ แล้วก็แถวเชียงใหม่นะครับ ชัยปราการเชียงดาวนะครับ สะเมิงแล้วก็แถวลำพูน บางชิ้นลำปางบางส่วนนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็ล้อมแรดนะครับ แล้วก็สามเงาจังหวัดตากทุ่งเสลี่ยมนะครับ สุโขทัยพรานกระต่าย คลองลานนะครับ แล้วก็ พบพระนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ นครสวรรค์นะครับ มีกลุ่มฝน แล้วก็แถวบ้านไร่นะครับ บ้านไร่แล้วก็ ไซโยกกาญจนบุรีนะครับ ราชบุรี โพธารามนะครับ จอมบึง นครปฐมนะครับ แล้วก็แถวกรุงเทพนะครับ กลุ่มภาคกลางนะครับ แถวปทุมธานีนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ แถวรังสิตปทุมธานี แล้วก็โซนภาคตะวันออกนะครับ ฝนเยอะนะครับ พนมสารคาม แล้วก็สระแก้วปราจีนบุรี ระยองชลบุรีนะครับ มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ บางสะพาน แล้วก็สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับ ชะอวด พัทลุงนะครับ ตรัง แล้วก็ สงขลายะลา นราธิวาส ปัตตานีนะครับ แล้วก็แถว ฝั่งนี้นะครับ มีกลุ่มฝนต่อเนื่อง ถ้าดูในส่วนของข้อมูลตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่ามาตามนัดนะครับ ในช่วงค่ำนี้ ก็เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ค่ำนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเรดาร์กรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ ก็มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับ ในหลายพื้นที่นะครับ ดูจากเรดาร์ของกรมอุตุนะครับ ในโซนภาคเหนือนะครับอำเภอแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนอำเภอสบเมยนะครับอำเภออมก๋อยเชียงใหม่ อำเภอสามเงาจังหวัดตากอำเภอลี้ลำพูนอำเภอดอยเต่าเชียงใหม่ อำเภอแม่พริกลำปางอำเภอวังชิ้นแพร่ อำเภอลองแพร่อำเภอแม่ทะลำปางอำเภอเกาะคาลำปางอำเภอเสริมงามลำปางนะครับอำเภอศรีสำโรงสุโขทัยอำเภอพานกระต่าย อำเภอแม่แตงเชียงใหม่นะครับอำเภอปายแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอขุนยวมนะครับ อำเภอแม่แตงเชียงใหม่อำเภอแม่เชียงดาวอำเภอเวียงแหเชียงใหม่นะครับอำเภอฝางเชียงใหม่ อำเภอแม่อายเชียงใหม่นะครับอำเภอเวียงป่าเป้าเชียงราย แล้วก็อำเภอลองแพร่นะครับอำเภอวังชิ้นอำเภอแม่ทะลำปางนะครับอำเภอศรีสำโรงสุโขทัยอำเภอพานกระต่ายนะครับ ก็เป็นโซนที่มีกลุ่มฝนต่อเนื่องนะครับ ฝนเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกมาด้านตะวันออกนะครับมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับ ก็ดูในส่วนของเรดาร์เชียงรายนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่เวียงป่าเป้าเชียงรายอำเภอแม่แตงนะครับ อำเภอแม่ออนเชียงใหม่นะครับมีกลุ่มฝนนะครับ โซนอีสานวันนี้นะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเมืองสกลนครอำเภอโพนาแก้วนะครับอำเภอกุสุมานอำเภอโพนสวรรค์อำเภอเมืองนครพนมนะครับอำเภอท่าอุเทนอำเภอปลาบากนะครับอำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์ภูพานสกลนครกระนวนขอนแก่นนะครับอำเภอสุวรรณคูหาหนองบัวลำพูนากลางหนองบัวลำพูน้ำโสมอุดรนะครับแล้วก็บ้านฝางขอนแก่น อำเภอโชคชัยนครราชสีมานะครับอำเภอเมืองนครราชสีมาอำเภอโนนสุวรรณบุรีรัมย์อำเภอพลับพลาชัยนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนในช่วงค่ำคืนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในโซนทางด้านอีสานนะครับ อำเภอโพนสวรรค์นครพนมอำเภอท่าอุเทนอำเภอเมืองนครพนมนะครับศรีเมืองใหม่อุบลนะครับมีกลุ่มฝนนะครับ ถ้าดูในส่วนของโซนภาคกลางนะครับฝนเริ่มก่อตัวขึ้นทางด้านจุดเดิมของเมื่อวานนี้นะครับอำเภอคลองลานกำแพงเพชรอำเภอพานกระต่ายนะครับอำเภอสังขบุรีกาญจนบุรีอุ้มผางจังหวัดตากลานสักอุทัยธานีบ้านไร่อุทัยธานีนะครับหนองปือกาญจนบุรีศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีนะครับอำเภอเมืองกาญจนบุรีอำเภอท่าม่วงกาญจนบุรีอำเภอโพธารามอำเภอจอมบึงนะครับอำเภอสามพรานนครปฐม อำเภอคลองสามวากรุงเทพนะครับหนองจอกกรุงเทพ มีนบุรีอำเภอลำลูกกา อำเภอองครักษ์นะครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยว อำเภอราชสารฉะเชิงเทราคลองเขื่อนนะครับ บ่อทองชลบุรีเกาะจันทร์นะครับก็มีกลุ่มฝนนะครับอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับมีกลุ่มฝนในช่วงนี้ ก็เป็นกลุ่มฝนนะครับที่ค่อนข้างจะเยอะในโซนทางด้านภาคกลางนะครับ ลักษณะฝนเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกมาด้านตะวันออกนะครับเคลื่อนตัวจากตะวันตกมาด้านตะวันออก ถ้าดูในส่วนของเรดาร์สมุทรสงครามนะครับนี่นะครับโซนตะวันออกฝนจำนวนมากวังน้ำเย็นสระแก้วนะครับ แล้วก็อำเภอ ท่าตะเกียบฉะเชิงเทรา อำเภอแก่งหางแมวจันทบุรีนะครับมะขามอำเภอเขาชะเมาระยองอำเภอวังจันทร์นะครับอำเภอหนองใหญ่ชลบุรีบ้านบึงชลบุรีนะครับเกาะจันทร์พนัสนิคมนะครับท่าตะเกียบบางคล้าฉะเชิงเทราพนมสารคามบางเขนคลองสามวานะครับหนองจอกลำลูกกาบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรานะครับเมืองนครปฐมสามพรานนะครับ ดำเนินสะดวกโพธารามจอมบึงนะครับท่าม่วงกาญจนบุรีอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับศรีสวัสดิ์ อำเภอบ้านไร่อุทัยธานีนะครับ จอมบึงแล้วก็โซนปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์หัวหินนะครับ ถ้าดูในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ เคลื่อนตัวจากตะวันตกมาตะวันออกนะครับเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกมาด้านตะวันออกนะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของชุมพรนะครับอำเภอบางสะพานอำเภอบางสะพานน้อยนะครับอำเภอทับสแก อำเภอกุยบุรีนะครับอำเภอท่าฉางสุราษฎร์ธานีนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ ดูในส่วนของเรดาร์ถ้าดูทิศทางการเคลื่อนตัวของฝนนะครับ เคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตก ทิศเหนือขึ้นไป จากตะวันตกมาด้านตะวันออกนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของเรดาร์สทิงภาคใต้ตอนล่างนะครับมีฝนเป็นจำนวนมากอำเภอฉวางนครศรีธรรมราชอำเภอทุ่งใหญ่นะครับอำเภอทุ่งสง อำเภอร่อนพิบูลนะครับอำเภอชะอวดอำเภอเชียรใหญ่ อำเภอปากพนังนะครับอำเภอหัวไซ ปะเหลียนตรัง อำเภอเมืองตรังนะครับอำเภอสิเกาอำเภอรัชดาอำเภอห้วยยอดนะครับ อำเภอมะนังสตูลอำเภอละงู อำเภอควนกาหลงอำเภอรัตนภูมิอำเภอหาดใหญ่นาหม่อนสงขลานะครับชนะสงขลาอำเภอสะบ้าย้อยอำเภอเทพา อำเภอกาบังนะครับอำเภอยะหา อำเภอทานโตอำเภอเบตงนะครับ อำเภอสุขีรินอำเภอชะแนะ อำเภอเจาะไอร้อง อำเภอสุไหงโกรกนะครับอำเภอเบตงยะลา แล้วก็อำเภอทานโตนะครับ อำเภอกาบังนะครับก็มีกลุ่มฝนที่ตกต่อเนื่องนะครับในช่วง ค่ำนี้นะครับค่ำคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้น่าจะมีในส่วนของ ฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ลักษณะการเคลื่อนตัวของฝนนะครับเคลื่อนตัวจากทางด้าน ตะวันตกมาตะวันออกนะครับเคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันตกมาตะวันออกแล้วก็มีแนวโน้มที่จะแช่นานนะครับในส่วนของกลุ่มฝนโซนภาคใต้นะครับน่าจะตกหนักทั้งคืนนะครับในค่ำคืนนี้ก็เฝ้าระวังนะครับ ถ้าดูในส่วนของโมเดลบ้างนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ โซนภาคเหนือเฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับแม่แม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่แม่แจ่มแม่เสรียงนะครับแถวขุนยวมนะครับระวังน้ำท่วมแม่ลาน้อยนะครับ อำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวนะครับสะเมิงแม่วางลำพูนนะครับ ลำปางแล้วก็ฝั่งนี้นะครับเกาะคาจอมบึงแม่วะแล้วก็อำเภอลองนะครับ อำเภอสองอำเภอร้องกวางอำเภอเมืองแพร่เด่นชัยนะครับ วังชิ้นแล้วก็ศรีสัชนาลัย สุโขทัยนะครับแล้วก็อุตรดิตถ์ ท่าปลาฟากท่านะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ต่อเนื่องนะครับเฝ้าระวังในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ อีสานนะครับชัยภูมินะครับบำเหน็จนรงค์บัวใหญ่นะครับเมืองนครราชสีมาปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วนะครับ มีกลุ่มฝนต่อเนื่องสุรินทร์นะครับแล้วก็ สุราษฎร์ธานีนะครับหลังสวนสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช ตรังพัทลุงนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องนะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ ถ้าดูโมเดลตรงนี้มีแนวโน้มที่จะเกิดฝนเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ ดูในช่วงรอบดึกนะครับรอบประมาณเที่ยงคืนนะครับ ทางด้านภาคเหนือด้านตะวันออกนะครับด้านบนนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะครับ พะเยาแล้วก็แพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอีสานตอนบนฝนเริ่มมารอบดึกนะครับ น้ำโสมนายูงสร้างคอมนะพรเจริญบึงกาฬนะครับ หนองคายบึงกาฬนะครับพรเจริญแล้วก็ เดชอุดมนะครับพิจิตรเพชรบูรณ์หนองไผ่นะครับเนินมะปางพิษณุโลกนะครับนครไทยชาติตระการนะครับวิเชียรบุรีมีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องนะครับระยองจันทบุรีตราดนะครับ มีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องแล้วก็ชุมพรนครราชสีมานะครับ ก็มีแนวโน้มฝนเพิ่มขึ้นนะครับ พอช่วงเช้าตรู่นะครับช่วงก่อนเช้านะครับในค่ำคืนนี้ อีสานด้านตะวันออกนะครับกับอีสานตอนบนนะครับเฝ้าระวังฝนตกหนักมารอบดึกนะครับหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับมุกดาหารพิษณุโลกพิจิตรนครไทยนะครับอำนาจเจริญอุบลราชธานีเดชอุดมนะครับโซนนี้ก็เฝ้าระวังฝนตกต่อเนื่องนะครับในช่วงนี้ก็ถือว่ามาตามนัดนะครับในส่วนของกลุ่มฝนเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงหัวค่ำวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ